อันนี้พ่อหรือผัวหรือว่าอันนี้เมียหรือลูก น้องมากอดนี่ระวังมีอารมณ์นะ แฟนนะ พี่มีกี่คนก็ได้เธอก็ต้องรู้ว่าพี่ต้องเลือกใคร ก็เริ่มจากการที่ได้เจอกับแม่ของเขาคบกันมาได้10 ปีก็แต่งงานแล้วก็วางแผนการมีลูกว่า จะมีลูกตอนอายุเท่าไหร่ดีก็สรุปก็มีคนหนึ่งตอนอายุ28ผู้ชาย แล้วก็คนเล็กนี่ห่างมา7 ปีเพราะว่าเงินเดือนไม่พอที่จะเลี้ยงลูกก็เลยยังไม่มีไม่พร้อมแล้วคนเล็กนี่ก็ตั้งใจทำนะครับตั้งใจทำคือต้องให้เกิดผู้หญิงเพราะว่าคนแรกได้ผู้ชายไปแล้วคนที่สองต้องได้ผู้หญิงตอนที่มีแม่เขามาตลอดเนี่ยธรรมดาลูกสาวไม่ค่อยติดผมหรอกครับธรรมดาเนี่ยลูกคือไม่เอาผมเลยคือจะเอาแต่แม่อย่างเดียวเขาก็ แม่มานอนกับหนูหน่อยแม่มานอนกับหนูหน่อยเอาพ่อได้ไหมลูกเอาพ่อนอนได้ไหมไม่เอาเราก็ จี๊ดเหมือนกันเนาะอะไรเงี้ยเอาจะเอาแม่ มีปัญหาที่ตับอ่อนเพราะตับอ่อนเนี่ยมันผลิตอินซูลินเพื่อฆ่าน้ำตาลแต่ทีนี้มันมีปัญหา ก็เลยซึ่งมันปวดกลางหลังทุกครั้งหมอก็ให้ทำกายภาพดึงหลังเหมือนว่ากระดูกทรุดอะไรเงี้ยแล้วก็ดึงหลังเพื่อให้ยืดเพื่อไม่ให้ทับเส้นประสาท แต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่แล้วก็ตรวจเอ็กซเรย์คุณหมอเปิดเจอว่าเป็น มะเร็ง ระยะที่2หรือ3นะครับ ก็ต้องไปพบหมอเรื่อยๆอยู่ ดูอาการแต่สุดท้ายมันลามไประยะที่4พอก็กลับมาปวดเหมือนเดิมก็กินยาแก้ปวดอะไรเนี่ยเหมือนเดิมมีวิธีการทำยังไงบ้างถึงจะให้หายหมอบอกอันตรายมากเลยแบบเป็นตายเท่ากันเลยแบบเป็นตายก็ต้องทำเพราะว่าผมเห็นคนที่ผมรักอะเจ็บปวดทุกวินาทีไม่ได้ทุกครั้งที่หลับตาเนี่ยคือเขาไม่ได้หลับ เขาปวดอยู่ผมก็ต้องขู่นะไม่งั้นผมกับเมียจะตายที่บ้านผมจะไม่ยอมให้เมียผมปวดอย่างนี้หรอกผมเห็นว่าทรมาน ก็เราคุยกันเลยว่า เธอจะเอายังไงบ้างถ้าเธอไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยกับข้าวเธอก็ซื้อสิแล้วก็ อะไรอะถ้าฉันไม่อยู่แล้วเธอก็หาคนมาดูแลแทนแล้วมอไซค์ที่เธอ search หาเนี่ยอยากได้นักได้หนานะเธอก็ซื้อซะนะตอบสนองความต้องการตัวเองบ้างเหนื่อยมาเยอะแล้วไม่มีฉันดูแลแล้วเธอก็หาคนอื่นมาดูแลเธอแทนอะไรเงี้ยแต่เรื่องการวางเรื่องสมบัติเรื่องอะไรเนี่ยคือทุกอย่างลงมรดกให้ลูกไว้หมดแล้วทุกอย่างเลยถ้าเสียไป บ้านก็เป็นของลูกเลยกลับมาบ้านก็ กินน้ำเข้าไป จิบๆกิน อ้วกออกมาแก้วหนึ่งน้ำเป็นสีเขียวหมดเลยมันคือน้ำย่อย แล้วก็ข้าวต้มอะไรกินไม่ได้เลยเพราะว่าเส้นประสาทตัวนี้มันไปโดนพวกกระเพาะพวกลำไส้ด้วยทำให้กระเพาะลำไส้ไม่บีบตัว เวลากินอะไรไปเสร็จมันดันออกหมดเลยก็ประมาณไม่กี่วันก็เสีย วินาทีสุดท้ายที่แม่เขาสิ้นใจเพราะว่าเขาเห็นแม่เขามาเรื่อยๆว่าแม่เขาเจ็บเขาป่วยอะไรเงี้ยมาเรื่อยๆเรื่อยๆมันเลยไม่ค่อยอะไรแต่ว่าแม่หายใจแล้วอะไรเงี้ยก็ร้องโฮนาทีนั้นนะตกใจแต่สำหรับตัวผมอะ ผมก็ดีใจที่เขาเสีย พอดีใจที่เขาเสียเสร็จพอทำงานศพอะไรเรียบร้อยเสร็จกลับมาบ้านก็ยังใช้ชีวิตได้ เขาไม่เจ็บไม่ป่วยแล้วแต่ว่าบางทีบางอารมณ์คือนอนแล้วที่นอนที่มือข้างขวาเราจะจับเขาเนี่ยมันไม่เจอแล้วแล้วคือบางทีไปห้างอะร้องไห้กลางห้างเลยแบบว่า เจอของกินปุ๊บเขาชอบกินนู่นกินนี่อย่างเงี้ยเราจะโทรหาเขาว่าโทรกดเบอร์เสร็จแล้วก็หาว่าเธอจะกินอะไรไหม น้ำตาไหลปอๆเลยคือแบบเขาไม่มีแล้วอะไรเงี้ยประมาณนั้นแหละ ก็คือส่วนมากจะอายและปิดบังพ่อด้วย ก็อะไร ประจำเดือนมีมั้งป่ะเนี่ยประจำเดือนนั่นพ่อไปเห็นผ้าอนามัยแล้วผ้าอนามัยใช้เสร็จแล้วทิ้งที่ไหนอะไรยังไงผมต้องถามเพราะส่วนมากเขาไม่ค่อยพูด ถ้าแบบเลือกซื้อเสื้อในอะสะบัดแล้วสะบัดอีกให้ไปลองอะไรเงี้ยไม่เป็นอะไรของเขาวะอะไรประมาณเนี้ยคือไม่ยอมไปเลือกแบบอายพ่อป่ะไม่รู้ก็มีหน้าที่ซื้อผ้าอนามัยอย่างเดียวมาแล้วอะไรเงี้ย มาแล้วแล้วก็เสื้อในกางเกงในก็บางทีก็ถามอยู่ในTikTok นี่แหละว่าลูกสาวโตแล้วมีหน้าอกจะซื้อเสื้อในแบบไหนดีคนก็มาคอมเมนต์กันก็ไปจบที่ซาบีน่าแล้วเวลาเสื้อผ้าเสื้อในบางทีเราดูว่าลูกใส่อย่างนี้ปุ๊บเราก็จะซื้อดู TikTok ดู Shopee Lazada อย่างเงี้ยซื้อเกาะอกหรือปิดจุกนมมาให้อะไรเงี้ยแล้วก็ซื้อบราแบบเป็นแถบกาวอะไรเงี้ยให้ลูกแทนอะไรเงี้ย ก็คือน้องชอบแต่งตัวแบบนี้แล้วผมอะไม่ปิดบังเพราะว่าเขาค่อนข้างชอบแต่งตัวเป็นสาวเร็วกว่าเป็นปกติอะแต่สังเกตถ้าไปดูไล่ดูทั้งหมดอะไม่มีคลิปไหนที่ผมเรียกลูกมาก่อน แต่น้องอะไม่มีแม่น้องมาเลยเหมือนแบบขาดก็คือจะอ้อนได้คนเดียวก็เลยเป็นแบบนั้นผมไม่รู้ใครคิดยังไงแต่ผมหอมแล้วผมมีพลังอะโอ้โหรับไม่ได้เลยอันนี้พ่อหรือผัวหรือว่า น้องมากอดมีระวังมีอารมณ์นะอันนี้เมียหรือลูกอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ครอบครัวที่ดีนะครับเขาบอกว่า ลูกอ่ะ มันได้กอดได้หอมมันเหมือนกำลังใจแล้วคือมันไม่ทำให้เราห่างเหินกันนะ แล้ววันหนึ่งเขาโตเขาปีกกล้าขาแข็งเขามีเงินเดือนเขาไม่สนใจพ่อเขาก็ทิ้งก็ได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเรากอดหอมมันทุกวันอ่ะมันก็ไม่มีการเคอะเขินนะก็คือมันทำให้แบบสายใยสายสัมพันธ์มันแน่นแฟ้นขึ้นนะ รู้สึกดีมากกว่า มีมา7 คนแล้วครับทุกคนต้องเข้ากับลูกได้ครับแต่คนสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่ามันเข้ากับลูกได้ดีมากเลยเพราะว่าตามความคิดนะ อายุ21เพิ่ง22ไปไม่กี่วันเนี่ย ฉันก็ดูแลเธอเหมือนลูกเลยความต้องการซื้อลูกได้อะไรแฟนได้อะไรถ้าแฟนซื้อรองเท้าผมต้องซื้อให้ลูกด้วย แฟนอยากได้เงินอะไรผมซื้อให้ลูกด้วยลูกอยากได้อะไรแฟนได้ด้วยคือทุกคนได้เท่ากันคือจะไม่มีแบบ อะไรประมาณนี้ไม่มีแบบไม่มีอะไรกันคือทุกคนได้เท่ากันหมด ยังไงต้องเข้ากับลูกให้ได้ ถ้าเข้ากับลูกไม่ได้ เธอก็ต้องรู้ว่าพี่ต้องเลือกใครเพราะว่ากับแฟนนะ พี่มีกี่คนก็ได้พี่เลือกใหม่ได้แต่ด้วยสายเลือดพี่ไม่สามารถเลือกเป็นพ่อลูกได้อะไรเงี้ย แล้วก็ไม่งั้นพี่คงไม่เลือกที่จะเลี้ยงเองไม่งั้นพี่คงโยนให้พ่อแม่แล้วถ้าพี่มีแฟนใหม่